สมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง 0650945779 คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิว ตู้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ หรือว่าระบบ PA ของทีมงาน คมออดิโอนะครับ วันนี้มาลงงาน งานเฉลิมฉลองนะครับ งานสู่ขวัญ นะครับ กับ ข้างละ2คูณ1นะครับ เบียด 18 นิ้ว แล้วก็กลาง 15 นิ้วนะครับ มาดูสรรพคุณ มาดู แต่ละตู้นะครับว่าทางทีมงานนี้ใช้ของอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตู้เบสนะครับตู้เบสขนาด 18 นิ้วนะครับ ของค่าย PN Audio นะครับหรือว่าช่างพล Sound Audio นะครับเป็น น่าจะเป็นสูตรเทอร์โบนะครับ ส่วนดอกก็เป็นของ P นะครับเป็น P Audio นะครับรุ่น P 2242นะครับ ข้างบนเสียงกลางนะครับ 15 นิ้ว ก็เป็นของค่าย N Audio นะครับ เป็นดอกของ P เหมือนกันนะครับ เป็น 300S นะครับ งานดีนะครับของช่างพล ครับ ส่วนมอนิเตอร์ก็เล่น 12 นิ้วนะครับ มี 2 ตู้ด้วยกันนะครับ มี 2 ใบ อันนี้เล่นขนาด2คูณ1นะครับ ต่อข้าง 18 นิ้วปะทะ 15 นิ้วของช่างพล แล้วก็ของค่าย N Audio นะครับ ทีนี้ นี่ครับเสี่ยใหญ่ผู้ใจดีครับ มาดู คุมพลังกันก่อนนะครับ ขับเบสนะครับแท่นล่างเป็นเมกา9002 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวโปรนะครับ แล้วก็ด้านบนก็ขับเสียงกลางแหลมนะครับ เล่น 2 ทางข้างละ 1 ดอก 15 นิ้วข้างละ 1 ดอกนะครับ ส่วนเมกาแท่นล่างขับเบสข้างละ 2 ดอก หรือว่าข้างละ 2 ตู้นั่นเองนะครับ SAE นะครับก็นำมาขับมอนิเตอร์ขนาด 12 นิ้ว 2 ใบเมื่อกี้นะครับ ปลั๊กทีนี้มาดู เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็ เริ่มจากปลั๊กไฟด้านบนนะครับของ TNK Series นะครับ D4 นะครับไว้สำหรับเล่น กลองสดนะครับ เป็นของ Alexis นะครับ ไมค์ก็เป็นของ URCD นะครับ เป็นไมค์ ถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ สัญญาณดีครับ สัญญาณชัดแจ๋วนะครับ
สี่เสาสี่เสา สี่เสาครับสี่เสา
ตัวนี้ก็เป็นไมค์4เสานะครับ ส่วน cross นะครับเป็นของ Marani รุ่น 260 RTA นะครับ Mix XR ของ Behringer XR18 นะครับ ปลั๊กไฟหรือปลั๊กโหลดก็เป็นของ Tectron นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ เอามาดูด้านหลังของไมค์นะครับ 4เสานะครับเป็นสัญญาณคลื่นความถี่ใหม่นะครับ และก็ ปล่อยสัญญาณ mix นะครับของ Behringer นะครับด้วย ตัวปล่อยสัญญาณ wireless นะครับหรือว่าสัญญาณแบบไร้สาย ทุกวันนี้ก็เริ่มมี ระบบดิจิตอลเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านไมค์ นะครับด้าน cross นะครับ ปรับปรุงแต่งเสียงได้ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ และก็ของ Behringer Mix นะครับก็สามารถ เริ่มเล่นได้นะครับก็เล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านโทรศัพท์มือถือ iPad Android ระบบ iOS ครับระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับทางด้าน การปรับปรุงแต่งเสียงนะครับถือว่า เซตนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ระบบดิจิตอลนะครับโดยทั้งเซตเลยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับสภาพยังกิ๊กกิ๊ก ขุมพลังอิ่มๆเหลือๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทับเมกา9002 SAE PXM 8.5 นะครับสภาพกิ๊กกิ๊กทั้งนั้นเลยนะครับ ฝากพี่น้องกด ไลค์กด ถูกใจนะครับผ่าน โพสต์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าผ่านเพจ Facebook สมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงก็ ฝากเดี๋ยวก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ